ตามต่อเรื่องของแซมคุณผู้ชมครับตำรวจคุมตัวแซมเนี่ยไปฝากขังนะครับแล้วก็เจ้าตัวยอมเปิดปากครั้งสุดท้ายขอโทษญาติผู้เสียชีวิตครับ
สาเหตุยังเป็นเรื่องเดิมที่เราเคยพูดใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่เรื่องหมาครับผม
อืมเป็นเรื่องคลิปเสียงเหรอคะ
ไม่ตอบครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วเราอยากจะบอกอะไรไหมคะครั้งสุดท้ายได้พูด
ผมได้รับสภาพแล้วทุกอย่างครับ
เราสำนึกแล้วใช่ไหมคะ
สำนึกครับ ผมเสียใจแม่พ่อเขา ขอโทษครับ
ขอโทษนะครับคุณผู้ชมครับถ้าจำกันได้แซมเนี่ยยิงเพื่อนข้างห้องเสียชีวิตที่ชั้น 9 ของคอนโดในจังหวัดนนทบุรีตั้งแต่ 29 เมษายนที่ผ่านมาทีนี้ที่มันเป็นปัญหาก็คือเรื่องของ
ไม่มีคำตอบ
เลี้ยงหมาหรือเปล่าตอนนั้นเราก็พยายามจะคลี่คลายแล้วเมื่อกี้ฟังเสียงแซมแซมบอกไม่ใช่เรื่องหมาอ้าวอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องคลิปเสียงล่ะที่เจ้าตัวเนี่ยเคยอ้างกับตำรวจบอกว่าผู้ตายเนี่ยแอบไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาแซมบอกไม่ขอพูดตอนนี้สำนึกผิดและ
มันไม่ใช่เรื่องหมาครับผม ไม่ตอบครับ
สุดท้ายแล้วเราอยากจะบอกอะไรไหมคะครั้งสุดท้ายได้พูด
ขอโทษญาติผู้ตายด้วย ก่อนที่ตำรวจจะพาแซมไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ขอโทษครับ
ต้องไปให้ความเป็นธรรมกับภรรยาของแซมนะครับซึ่งวันนี้ภรรยาก็เข้ามาเยี่ยมสามีเธอบอกว่าเรื่องคลิปเสียง
เหมือนมันเบาลงแล้ว เย็นลงแล้ว
กล่าวหาว่าเธอเนี่ยไปมีความสัมพันธ์กับผู้ตายยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงสามีก็พูดไปเรื่อยเมื่อวานนี้เธอได้เข้าไปขอขมาศพผู้ตายแล้วครอบครัวผู้ตายเข้าใจเธอส่วนเธอยังรู้สึกแย่กับเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้จึงยังไม่คิดทำเรื่องประกันตัวสามีครับ
บอกเขาแล้วว่ามันไม่จริงให้เชื่อสิ่งที่เราพูด
ค่ะ
แซมไม่ต้องพูดแล้วแซมน่าจะคิดไปเอง
อืมค่ะ
เขาก็เงียบไป
ทางฝั่งของครอบครัวผู้เสียชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คุณแม่เขาก็ดีแฟนคนตายเขาก็ดีค่ะ
อืม
เพราะว่าทางเขาก็สูญเสียส่วนทางเราทำเขาก็
แซมก็โดนไป2ข้อหานะครับฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาด้วยการไตร่ตรองไว้ก่อนแล้วก็ความผิดตามพรบอาวุธปืนนะครับ